สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆวันนี้นะคะปุ้งกิจจะพามาทานอาหารเช้านะคะทานข้าวเช้าด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ผัดผักนะคะ ฝีมือบุ้งกีเอง อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะ อันนี้เป็นปลาหวานสูตรชาโคนะคะ <laughs> มีเฉพาะบ้านบุ้งกีนะคะปลาหวานสูตรชาโค มันทานได้นะคะเพื่อนๆแค่มันเป็นสูตรชาโคเท่านั้น <laughs> นี่ น่าทานไหมคะ จะกินได้ไหมเนาะสูตรนี้ มาค่ะเพื่อนๆพี่ๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ